มาเบิ่งวิธีปรุงดินนำกันจ้า ปรุงดินผสมดินไว้ไปปลูกผักจ้ะ นี่กองดินจ้ะ ดินใส่กะละมังจ้ะ ดินใส่แกลบใส่ ดูมาชมนำกันจ้า เจริญฟาร์มชาแนล คลิปนี้ประโยชน์กดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ้า จ้ะ ปรุงดิน อันนี้ก็แกลบใส่ ดินปลูกผัก อันนี้ก็ขี้ควายใส่ ขี้ควายใส่นำจ้า ผสม ควายใส่ลงไป ควายบ่ต้องหลายเด้อจ้ะ เพราะเฮาสิฮองพื้นอีกอยู่ มันสิเค็ม รองพื้นนำ ผสมพอเพิ่นมีอาหารกิน ปลูกผักจ้ะ ผสมดิน ขี้แกลบ แล้วก็ขี้ควาย แล้วก็ดิน แกลบใส่อีกจักหน่อย แกลบมันจักหน่อย ใส่แกลบ ดินจะได้บ่แข็ง ดินจะได้ร่วนซุยดี ผสมเสร็จแล้ว เราจะปลูกผัก หลังจากที่เราผสม ลองมาเฮ็ดเบิ่ง งามอยู่จ้ะนี่ หอมก็งามนี่ งามได้ผลดีอยู่ ผักหอมป้อมก็งาม ก็เลยมาเฮ็ดจ้ะ นี่เอามาเฮ็ด ตะกี้บ่ได้เฮ็ด บ่รู้แบบบ่งาม บัดนี้มาเฮ็ดผักก็งามดีจ้ะ หอมบัวเก็บกินไปนำ ต้นใหญ่ต้นงามพุ้นนะ เดี๋ยวเราเก็บไปกินล่ะ หอมก็ลกไปขายนำ ก็เลยห่างๆ กันต้นใหญ่แล้วบัดนี้จ้ะ หอมป้อม ปลูกใส่กระถาง ใส่ไว้นี่ไว้ได้เก็บกิน นี่ซุมอยู่ดินจ้ะ ไปเบิ่งซุมอยู่ในกล่องโฟมนำกันจ้ะ ปลูกออร์แกนิกนำเด้อจ้ะ ต้นหอม ในกล่องโฟม กำลังงาม ได้เดือนกว่าๆ หอมป้อมจ้ะ หอมป้อมก็งามคักคือกัน ใส่กล่องโฟมก็งาม ใส่ดินก็งาม ถ้าดินเราผสมได้ ตั้งโอก็งาม พู้นอยู่ฮ่ม กำลังปรุงดิน ผสมดินไปปลูก ปลูกหอม ปลูกอันตั้งโออีก จ้ะ มันก็เพิ่งกำลังสิงาม นี่หอมที่เฮาผสมดินกำลังปลูก กำลังเริ่มปลูก นี่กำลังเริ่มขยายไปอีกนะ ใส่ดินเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวเฮาเอาปุ๋ยดินผสมมาใส่บัดนี้ กับขี้ควายมารองพื้น อันนี้เฮาเอาดินธรรมดาใส่ เอาเฟียงใส่แล้วก็ดินธรรมดาใส่ อันนี้ก็นี่ ดินที่เฮาผสมแล้วใส่บัดนี้ ใส่ขี้ควาย ใส่ดินธรรมดากับขี้ควายใส่ แต่ฝุ่นขี้ควายใส่เลยนี่ ก็ใส่ดินหมักนะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยจ้า